เหตุที่ทำให้ได้ลูกดื้อสอนยากไม่เชื่อฟัง ชาตินี้พ่อแม่ท่านใดนั้นมีลูกที่เลี้ยงดีเลี้ยงง่าย ก็ให้รู้เลยนะว่าก็เป็นเพราะบุญเก่าที่เคยเกื้อกูลกันมา ส่วนท่านใดเนี่ยมีลูกที่ว่านอนสอนยากไม่เชื่อฟัง ก็เพราะเป็นผลกรรมข้ามชาติของเราเองที่เคยทำมามีอะไรบ้าง หนึ่ง ใครที่มีลูกดื้อไม่เชื่อฟังสอนยาก ก็เพราะชาติในอดีต เราเองก็ไม่อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ชอบทำเป็นหูทวนลม เคยผูกอาฆาตกันมา สอง ใครที่ชอบมีปากเสียงทะเลาะกับลูกอยู่เป็นประจำ ก็เพราะในหลายๆชาติ เราเองก็ชอบเถียงพ่อแม่ ด่าท่านด้วยคำหยาบ ผูกเวรกันมา สาม ส่วนใครที่มีลูกชอบผลาญสมบัติ ก็เพราะในอดีตชาติ ก็เคยเป็นเพื่อนกันมา ชวนกันทำแต่เรื่องที่ไม่ดีผลาญสมบัติ สี่ ใครที่มีลูกที่ไม่ดูแลพ่อแม่ ก็เพราะในอดีตชาติ เราเองก็ไม่ดูแลพ่อแม่เช่นกัน คุณโยมอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในชาตินี้ ก็อย่าไปโทษใคร หรือหาคนผิดทำให้ใจต้องขุ่น เพราะนั่นก็เป็นภาพวีรกรรมสุดแสบข้ามชาติของเราที่เคยทำไว้นั่นเอง แต่อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ชาตินี้ก็ต้องออกแบบชีวิตกันใหม่ ชาติต่อต่อไป ชีวิตก็จะได้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา